อ่ะอันที่สองนะคะหลังจากที่เรา include ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามาแล้วนะคะต่อมาก็จะถึงขั้นตอนของการสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะหรือว่าการบรรลุฉันทามตินะคะ consensus building ตรงนี้กาดาวสามดวงเน้นไว้เลยนะคะว่า consensus building เนี่ยไม่เท่ากับ majority vote นะคะหรือว่าเสียงส่วนใหญ่ เพราะว่า consensus building เนี่ยมันคือการที่ทำให้ทุกคนโอเคกับ choice นั้นนะคะค่ะสำหรับการสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะก็ก็จะเป็นกระบวนการของการสร้างความเห็นชอบร่วมกันของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะผ่านกระบวนการร่วมแรงร่วมใจทำงานร่วมกันนะคะมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงนะคะมีส่วนร่วมของผู้กำหนดนโยบายในระดับที่เหมาะสมนะคะไม่มีการเข้ามาล้วงลูกมากจนเกินไปนะคะค่ะแล้วเพื่อให้กระบวนการสามารถทำงานได้อย่างอิสระพอสมควรนะคะมีการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็เป็นการถกเถียงกันมีการอภิปรายกันในบรรยากาศที่ยืดหยุ่นผ่อนคลายแล้วก็สร้างสรรค์เพื่อให้บรรลุฉันทามติซึ่งทุกคนโอเคเห็นด้วยนะคะค่ะบางทีแล้วนะคะเราก็คงอาจถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเลยไม่โลกสวยเกินไปนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะบรรลุฉันทามติได้ตลอดเวลานะคะค่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อเราก็ควรจะเข้าใจบริบทของของกลุ่มคนนั้นๆด้วยนะคะแล้วก็ไม่ควรจะ เพิกเฉยต่อเสียงคัดค้านของคนกลุ่มน้อยนะคะการที่ฟังคนกลุ่มน้อยเนี่ยมันจะช่วยทำให้เสียงส่วนใหญ่เขาเข้าใจคนกลุ่มน้อยนี้มากขึ้นแล้วก็ช่วยกัน shape ทางออกหา solution นะคะเพื่อนำไปสู่การบรรลุฉันทามติให้ทุกคนโอเคร่วมกันได้นะคะ ค่ะสำหรับเกณฑ์ในการบรรลุข้อตกลงร่วมกันนะคะค่ะหนึ่งคือทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะและได้รับผลกระทบเนี่ยมีส่วนร่วมในการอภิปรายเพื่อตัดสินใจนะคะสองคนที่มามีส่วนร่วมเนี่ยไม่มีใครถูกบังคับให้เห็นชอบกับผลการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะแล้วก็สามนะคะผลการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยจะต้องมาจากความเห็นชอบของทุกคนนะคะแม้แต่ละคนนี่อาจจะเห็นด้วยมากนะคะไอ้คนนี้เห็นด้วยเก็บช้อยนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอีกคนนึงเออเห็นเห็นด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเห็นด้วยแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็อ่ะโอเคที่จะเห็นด้วยกับกับตัวเลือกแบบนี้นะคะค่ะ อ่ะค่ะข้อควรระวังนะคะก็คือสำหรับการบรรลุฉันทามติร่วมกันนะคะก็คือว่า ไม่ควรจะใช้ชุดความคิดอย่างเช่นว่า ความชุดความคิดที่ว่ามีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงหนึ่งเดียวนะคะ การมีชุดความคิดแบบนี้มันก็จะทำให้ไม่สามารถจะบรรลุฉันทามติได้ เพราะถ้าทุกคนคิดว่าคำตอบของฉันมันถูกที่สุดอ่ะมันก็จะไม่นำไปสู่การที่จะตกลงร่วมกันแน่นอนนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงชุดความคิดที่ว่าเอ๊ะมันมีแค่ไม่หนึ่งก็สองอ่ะไม่ดีก็ชั่ว ค่ะไม่เปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงชุดความคิดแบบนั้นนะคะ พยายามนะคะสร้างบรรยากาศให้เป็นการพยายามที่จะ combine รวบรวมความคิดหลายๆ แง่มุมนะคะ แล้วก็มา ผสมกัน แล้วก็พยายามให้มันบรรลุวัดบรรลุข้อตกลงร่วมกันนะคะ มากกว่าที่จะเป็นการโหวตเอาว่าเอาเสียงส่วนใหญ่อ่ะหกคนเห็นด้วยอีกสี่คนไม่เห็นด้วยเอาตามหกคน อันนี้ก็จะไม่โอเคนะคะแล้วถ้าเกิดมันมีการอภิปรายที่มันค่อนข้าง healthy หมายความว่ามันเป็นการอภิปรายในเชิงสร้างสรรค์นะคะ คนที่ทำหน้าที่เป็นฟาของกลุ่มนะคะ หรือนำการทำฉันทามตินำการทำ consensus นี้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะรีบไป ไปจบมันเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าการที่มี healthy conversation มีการ discuss ที่มัน สร้างสรรค์นะคะ มันจะนำไปสู่ option ที่มันดีขึ้นนะคะค่ะ